Welcome to ออฟฟิศ 0.4.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ออฟฟิศ 0.4
ออฟฟิศ 0.4 ฝันโคตรไกล
แต่ไปยังไม่ถึงครับ
อยู่กับพี่หนอมแท็กสักหนอมครับ
แล้วก็โอมโอมสิริครับผมมา
เอาละฮะ นี่คือตอนที่ 6 ของสีสัน 7 ฮะ หัวข้อวันนี้ครับโอม
ถูกต้องครับ ครับผม
เราควรได้เงินเดือนเท่าไหร่ นี่ชื่อดู
ใช่ใช่ใช่
เหมือนจะเป็นคำถามและก็เหมือนจะท้าทายนิด
ท้าทายท้าทายท้าทายอยู่แล้วอืม
ๆ ครับผม
<laughs> ท้าทายอะไรวะงง
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่แต่แบบ
ใช่ใช่
มันเป็นอย่างนี้ป่ะ อันนี้เล่าก็เริ่มต้นก่อนคือเวลาปกติไปสมัครงาน ถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดเนี่ย เขาจะมีเขียนว่า ถ้าเป็น job description ที่ชัด เขาจะมี range เงินเดือนให้เลย ถูกไหม
ถูกต้องถูกต้อง
แต่มันจะมีบาง job ที่คุณสามารถขอเงินเดือนได้
ถูกต้อง
โดยใส่ความต้องการเข้าไป
อ่าใช่ใช่
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ
ถูกต้องอืม
มันต่างกันไหมอ่ะก่อนจะไปเข้าสู่ประเด็นถามแบบนี้ก่อน มันต่างกันไหมวะโอม
ต่างกันในแง่ยังไงนะขออีกรอบ
ในแง่คนสมัคร คือสมมุติว่าอ่ะสมมุติว่ากูจะสมัครงานนึงแล้วแม่งเขียนว่าสูงสุดไม่เกิน 35,000 เชี่ยกูไม่สมัครละ อย่างเงี้ย สมมุติว่ากูอยากได้สัก 40,000
อืม
เออ
ผม
แบบมีผลไหม สำหรับโอมอ่ะ
อ๋อจริงๆอะมีผลไม่มีผลมันอยู่ที่ว่าเรามีของเปล่าถ้าเรารู้สึกว่าเรามีของแล้วเราไปเจรจาได้อะก็ challenge เหมือนกันนะหมายความว่า ถ้าเราสมมุติว่าเราใส่ตัวเลข 40,000ไปแต่ราคาในตลาดมันคือ35,000
อืม
max แล้วอะดังนั้นเนี่ย ตัวประวัติเราต้องโคตรน่าสนใจเลยนะเขาถึงจะเรียก
เออ
ในมุมมองผมนะในมุมมองผมนะแล้วผมเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นแบบ เพื่อนที่เป็น HR ด้วยอะไรพวกเนี้ยบางทีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งแรกๆถ้าเป็นตำแหน่งที่คนยอดฮิตแล้วก็สิ่งแรกที่เขาจะฟิลเตอร์อะบางทีอะหนึ่งคือฟิลเตอร์เรื่องของประสบการณ์สองคือเรื่องของ
ครับ
สถาบันการศึกษาสถาบันการศึกษานี่ไม่ใช่มอรัฐมอเอกชนนะหมายว่าแบบเอ้ยบางคนแบบเรียนเมืองนอกมาก็อาจจะมีเครดิตมากกว่าหรือมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยสามอาจจะเป็นเรื่องของแบบกำแพงของเรื่องของรายได้ที่รู้สึกว่าเอ้ย
อืม
อยู่ใน range ที่เราพอรับไหวหรือถ้าเขาเรียก สูงเกินกว่าค่าเฉลี่ยมาเขามีอะไรดีอะไรเงี้ย
เข้าใจ
อืม
เออ ก็
ใช่
คืออันเนี้ยพี่แชร์มุมพี่เพราะว่าพี่อะไม่ค่อยได้สมัครงานที่แม่งไม่ได้บอกเงินเดือนเว้ยหมายว่าไม่ให้เราเสนอเองอะพี่ไม่เคยเจอ คือทุกที่ที่พี่ทำอะแม่งมาถึงก็แบบว่า
อ๋อ กำหนดไว้อยู่แล้ว
มึงได้เท่านี้
ประมาณนี้
มึงจะเอาไหมล่ะเออแล้วก็พอกระโดดมาสายฟรีแลนซ์น่ะค่อยมาได้ตามความสามารถ
เออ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 
นึกออกใช่ป่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อันนั้นค่อยมาเสนอเองก็จะมีความลำบากใจเพราะมันเสนอเป็น job มันไม่ได้เสนอเป็นเหมือนกับงานทำงานเออมันก็จะต่างกัน
เข้าใจ
เออพี่ก็เลย
ใช่ใช่
รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งมีผลสำหรับคนที่ชินแบบพี่อ่ะ ที่แบบถูกบล็อกมาแล้ว ว่าแบบ
อืม
เฮ้ย
มีแม่พิมพ์ทางรายได้มาแล้ว
จะเอาไหม เออ ใช่ คุณจะเอาไหมไม่เอาก็ไม่ต้องเอา
อืม
เออแบบมาเสนอเอง
ใช่ๆ
แล้วมันมีปัญหานะเว้ย เพราะว่ามันกลายเป็นหัวข้อวันนี้คือ เราเลยคิดไม่ออกเลยเว้ยว่าเราควรจะได้เงินเดือนเท่าไหร่
อืม
นี่คือปัญหาโคตรใหญ่เลยนะ
ถูกถูก
ที่แบบหลายคน
ใช่
ไม่กล้าเปลี่ยนงานเลยอะ เพราะไม่รู้ว่าจะไปเรียกเท่าไหร่ แล้วก็มี mindset นึงว่าแบบ ไปที่ใหม่อาจจะได้น้อยกว่าที่เก่า
ถูกถูก
เออ
แต่
นี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นครับ
บางคนก็มี mindset ตรงที่ว่าถ้าสมมุติเงินเดือนลดลงกว่าเดิมสัก3-5%แต่สวัสดิการดีกว่าที่เก่าเขาก็ไปนะ
ใช่ๆถ้ามันถ้าแต่ว่าสุดท้ายมันคือจำนวนเงินที่ไปได้ไง แต่สมมุติว่า
ใช่ๆ
มึงได้ 80,000 แล้วอยู่ๆแม่งไปที่ใหม่เหลือ 60,000
โอ๊ยก็อยู่ที่เดิม
เออใช่เปล่า
เงินเฟ้อมากินก็หมดแล้วเนี่ย2-3ปีอืม
เออๆใช่ไหมมันก็รู้สึกแบบเฮ้ยเออแม่งไม่ได้ว่ะแม้ว่าจะเป็นงานที่เราอยากทำเพราะมันถูกเงินเดือนบล็อกไว้เหมือนกัน อะ
ถูกถูก
ประมาณนี้ครับนี่คือ
ถูกต้องถูกต้องครับ
เรื่องชวนคุยก่อนเข้าประเด็น นี่คือสิ่งที่เป็นประเด็นก็คือเงินเดือนของเราเนี่ยมันควรมีมาตรฐานหรือยังไงบ้างครับโอมเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผม อืมคือจริงๆสมมุติในมุมมองผมอะผมแบบทำงานสายเกี่ยวกับพวก media content หรืออะไรเงี้ยมาโดยตลอดเนาะ จริงพวกผมเชื่อว่าวงการหลายวงการมันก็จะมีค่ามาตรฐานของมันเนาะแต่ว่าสุดท้ายมันจะอยู่ตัดไปตรงที่ว่าในเรื่องของแบบ เลเวลระดับการทำงานประสบการณ์ตำแหน่งงานของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเฉือนกันตรงที่ว่าการไปสำรวจหาเรื่องของอัตราการที่เราเจอบริษัทหรือองค์กรที่สามารถจ่ายได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดทั่วไปอะไรเงี้ยเออซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้มันก็จะเกิดการแบบ
อืม อืม
บอกต่อกันนั่นแหละว่าองค์กรนี้ โอเคนะทั้งในเรื่องของฐานเงินเดือนที่ไม่ได้ต่ำจนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็มีสวัสดิการ cover อะไรควบคุมอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง อันนี้คือเป็นปัจจัยในการเลือกองค์กรที่มีความสามารถ จ่ายให้เราไหวมากกว่าค่าเฉลี่ย
ครับ ครับ
แต่ว่า อีกมุมหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เราควรได้เงินเดือนเท่าไหร่เมื่อกี้คิดแล้วแวบๆแล้วลืมแล้ว
อืม
อืมลืม
โอเค
<laughs> เดี๋ยว
เราได้เลยเหรอ
คิด
ได้
เออเดี๋ยว
เลยใช่ไหม
ได้เลยเดี๋ยวคิดได้แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าต่อนิดนึง
อาเดี๋ยวคิดได้แล้วออกโอเค โอเคอะกลับมา
ใช่ใช่อืม
ตรงเมื่อกี้ที่โอมพูดแล้วมันก็เลยเป็นคอนเทนต์หนึ่งที่เราทำในเพจใช่ไหมที่โอมทำในเพจ
ใช่
แล้วปรากฏว่ายอดแชร์แบบ
ใช่ครับใช่ครับ
แม่เจ้า
เออตื่นมาก็งงว่าแชร์อะไรกันเยอะแยะ <chuckles>
เออใช่เปล่ายอดแชร์มันไปแบบ พระเจ้าช่วย ไม่รู้จะช่วยยังไงเออคือไปเยอะเพราะว่าหลายคนเป็นปัญหาเนาะ
อืม ตอนนี้ อืม
ใช้คำนี้เลย
ถูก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 คืออย่างนี้คือว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นแหละก็
เออ
พอดีแบบน้องในบริษัทเขาไปเจอเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะซึ่งผมก็ส่งให้พี่หนอมแหละแต่ผมยังไม่ได้เปิดดูด้วยซ้ำแล้วมาเปิดดูวันอาทิตย์ แล้วก็พบว่ามันน่าสนใจมากมันเป็นของ
อืม
JobDB นั่นแหละบอกชื่อแบรนด์ก็ได้เครื่องมือในของ
ครับ
JobDB แล้วหัวข้อมันชื่อเป็นตัว
อืม
Salary Guide นะคือ
นี่
เราควรได้เงินเดือนเท่าไหร่ ใช่ซึ่ง
ใช่
mechanic ของเขาง่ายมากเลยก็คือแค่กรอกในเรื่องของ ตำแหน่งงานประสบการณ์ระดับตำแหน่งใช่ป่ะแล้วก็เงินเดือนปัจจุบันอะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วมันก็จะคำนวณมาให้เลยใช่มันก็จะคำนวณมาให้เลยว่า
นี่เลย นี่
งานเอ้ยเขาเรียกเงินเดือนที่เราได้รับอยู่ในปัจจุบันในอุตสาหกรรมเนี้ยของเราเนี่ยอยู่ในค่าเฉลี่ย ต่ำกว่ามาตรฐาน ตรงมาตรฐานหรือสูงกว่ามาตรฐานโดยเขาจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้
เออ อะ
ใช่
ลอง ขอลองหน่อยได้ไหม พอดีเปิดมา
เออ
รอไว้ อะ สมมุติพี่เอาพี่นะ พี่น่าจะเป็นงานบัญชีอะ
ได้
พี่เดาก่อนตัวพี่
ครับ
ประสบการณ์เนี่ย เชี่ย
อาวุโสอาวุโสหน่อยก็ได้
มันเป็นระดับ อาวุโสอาวุโส
สมมติอาวุโสเออเออ
ยังไม่บริหาร ผมยังไม่ถึงขั้นนั้น
ครับครับ
แล้วก็อุตสาหกรรมอะ สมมุติอยู่ในธุรกิจทั่วไป trading จัดจำหน่าย ฐานเงินเดือนที่กดได้เลยเปล่าวะ
อืม
ขอกดดูก่อนอ๋อต้องกรอก
ยังต้องกรอกด้วยต้องกรอกตัวเลข
ต้องกรอกก่อนสมมุติ
ใช่
ผมคิดว่าผมน่าจะได้สัก 60,000 อะ
เออ
โอ้โฮ อะ ลองกด
นี
ได้อ่ยู่นะ ได้อยู่นะ
เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าเงิน
สำหรับคน ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ฟังแบบเป็น
40% อืม
audio เนอะอาจจะนึกไม่ออกเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเปิด
อาโอเค ใช่ๆลืม
ตัวลิงก์
เออ
Salary Guide ของ JobDB อยู่นะครับจริงๆถ้าใครอยากเห็นภาพก็ให้กดเข้ามาฟังใน
ใช่ ใช่ๆ
YouTube นะ
ยูทูบ
เออ
ออฟฟิศ 0.4 เล่าแบบนี้ก็คือเมื่อกี้มันจะมีกรอกเรื่องของสายงานเนาะ
ครับ ใช่
ประสบการณ์ แล้วก็มันจะมีเรื่องของเงินเดือนที่ต้องการ
ใช่ตำแหน่งหน้าที่ ใช่ใช่
ใช่
ครับ
พี่ใส่เงินเดือนที่ต้องการไปเนี่ย 60,000 เมื่อกี้แบบระดับแบบอาวุโส ปรากฏว่าสิ่งที่หน้าจอออกมาครับ
ครับ
หน้าจอบอกว่า ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ที่ 72,500
อ้าวเหรอ
สำหรับอุตสาหกรรมนะ แต่พี่เนี่ยขอแค่ 60,000 ดังนั้นพี่เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ถ้าตีง่ายๆคือ
17% อืม
17% ใช่ มีโอกาสได้งานนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า ถ้าไปสู้กับคนที่อยู่ในมัธยฐานนี่คือค่ากลางอะ พี่มีโอกาสชนะ
อืม
ถ้าพี่เรียกเงินเดือนต่ำกว่า แต่สูงสุดฮะ มันไปอยู่ที่ 160,000 เว้ยโอม แม่งโคตร vary อะ
<laughs> ทำอะไร
แม่งโคตรโหดคือแม่งเริ่มจาก 20,500
กว้างมาก
ไปจบที่ 160,000 พระเจ้า อ่ะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่เห็นแล้วรู้สึกตกใจ แต่สมมุติว่า
ครับ
ถ้าเราเลือกธุรกิจแบบเฉพาะทางบ้าง
อ่า
อ่ะ ผมมาแบบประกันภัย
specific ไปเลย โอเค
แล้วผมเป็นผู้จัดการอาวุโสนะ อยู่ในบัญชีเหมือนเดิมนะ แล้วผมขอฐานเงินเดือนสัก
ครับ
100,000 แล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวลองกดดู ผมอยู่เกินค่าเฉลี่ย แต่เห็นค่าเฉลี่ยเขาอยู่ที่
สูงกว่า
82,500 ซึ่งค่าเฉลี่ยของประกันธุรกิจประกันนะสูงกว่าธุรกิจของ
อืม สูงนะ ทั่วไป
trading คือทั่วไป
อืมอืม
ใช่แต่ว่าเงินเดือนสูงสุดของธุรกิจประกันเนี่ยอยู่ที่140,000
อืม
แต่เมื่อกี้160,000 นะ
ต่ำลดลงมาอืม
เออลดลงมาแต่ว่าใน range ของค่าเฉลี่ยคือธุรกิจนี้น่าจะมีรายได้สูง ทีนี้
ครับ
สิ่งที่เราชวนคุยต่อกันโอม แม่งคือ
ครับ
มันสำคัญตั้งแต่อะไรก็คืองานที่คุณทำ ประสบการณ์ที่คุณมี กับอุตสาหกรรมที่คุณเลือก
อืม ใช่
เออสิ่งที่ ให้น้ำหนักที่สุดเนี่ย ถ้าเราเป็นคนจบใหม่อันนี้พี่วิเคราะห์นะโอมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยว่ากันนะพี่วิเคราะห์แบบนี้เว้ยคือเราเปลี่ยนสายงานยากเนาะตัดไปฉะนั้นสายงานเราต้องเลือกประมาณหนึ่ง
ครับ อืม
แต่สิ่งที่จะทำให้อนาคตเราดีสำหรับคนที่เพิ่งจบใหม่หรือทำมาสักพักเนี่ยแม่งคือการทำในอุตสาหกรรมที่มีโอกาสเติบโตเว้ย
ครับผม
หมายว่าโอกาสที่เงินเดือนสูง
ถูกต้อง
และเก็บประสบการณ์จากอุตสาหกรรมนั้นเพื่อให้ตัวเองมีโอกาสมากขึ้น
ถูกต้อง อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องวางแผนเหมือนกันนะว่าเงินเดือนเท่าไหร่ อืม
กลายเป็นว่าคนจบใหม่นี่ต้องมีความเป็นนักกลยุทธ์ในตัวด้วยนะคือแต่ว่า
ใช่
อืม นั่นแหละครับ
ยากนะ เอ
ยากอยู่
อยากนะ แล้วแล้วยิ่งเป็นธุรกิจง่ายต้องบอกแบบนี้โทษทีอีกนิดหนึ่งคือธุรกิจที่มันดูทั่วไปอะ
เอา อืม อืม
เงินเดือนสตาร์ตจะต่ำ
อืม
เนี่ยพี่กรอกผลิตทั่วไปแม่งมีเงินเดือนของผู้จัดการอะอยู่ที่9,000อะโอม
ใช่
ไอ้เหี้ยโคตรโหด
โหดจริงอืม
เออ ใช่ไหมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการหางานแบบใน
ใช่ใช่
range ที่เขากรอกข้อมูลมาแล้วกันนะแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นตัววัดตัวหนึ่งที่จะบอกว่าเราควรจะต้องอยู่ในอะไร
ครับ
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ซึ่งจริงๆ พวกระบบพวกนี้นอกเหนือจากทำให้เราเห็นเรื่องของค่ามาตรฐานนะจากฐานเงินเดือนของเราแล้วก็ภาพรวมของรายได้ของตลาดการจ้างงานอะไรเงี้ย จริงๆเรื่องของ factor อย่างเช่นพวกอย่างที่พี่หนอมบอกนะประเภทงานประสบการณ์แล้วก็อุตสาหกรรมที่อยู่อ่ะ มันล้วนเป็นกลไกสำคัญเหมือนกันเนาะเพราะว่าพวกนี้บางทีเราจะสามารถสำรวจได้ว่าอุตสาหกรรมไหนที่มีเม็ดเงินในการจ้างงานสูงอะไรเงี้ยสูงกว่า บางทีอาจจะสูงกว่าอุตสาหกรรมที่เราอยู่ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย เอาตรงๆถ้าให้แชร์ประสบการณ์นะอย่างผมอ่ะ
อืม
ผมมาสายแนว จะพูดว่าแนวนะแนวคอนเทนต์แนวอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ครับ
เอาตรงๆนะคอนเทนต์เนี่ยมันก็เป็นถือว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเป็นหน้าที่หน้าที่หนึ่งแต่ว่า พอมันไปเลือกอยู่ในอุตสาหกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย เรื่องของมูลค่าในการว่าจ้างมันก็ต่างกันออกไปนะ อย่างเช่นถ้าเป็นสื่อ
จริงๆ
ก็อาจจะมี rate ต่างกันออกไป ถ้าเป็นเรื่องการเงิน ก็อาจจะมีการ upper กันไปอีกอะไรเงี้ย
ใช่
เออ ใช่ก็เลยรู้สึกว่า
มันก็อาจจะดูคร่าวๆถ้าบอกว่าหน้าจอของฝั่ง JobDB ถามว่าดูได้ไหมดูได้แต่ดูคร่าวๆคืออย่าไปแบบ
ครับ
อย่าไปทำร้ายตัวเองเหมือนกันนะคือแบบไม่ใช่ดูเสร็จแล้วปั๊บโอ้โฮเหี้ยกูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าในมุมของความเก่งที่โอมพูดอะ
อืมอืมอืม
สมมุติคุณเป็นคนทำคอนเทนต์ที่เก่งเก่งแล้วเฉพาะทางอะ
อืม
มันก็มีโอกาสที่คุณจะไปสูงแล้วก็คนทำได้น้อยนะ
ครับ ใช่
ใช่เปล่าเอออันนี้ก็เป็นอีกจุดโจทย์หนึ่งที่สำคัญที่ต้องเอามาคิดเหมือนกันนะ
ถูกต้องถูกต้อง ใช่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 ครับ
อืม ครับ
จริงก็สามารถที่จะลองเข้าไปกดเล่นได้นะจริงๆเดี๋ยว ถ้าใครอยากที่จะมาลอง test ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องมือของ JobDB อ่ะก็เดี๋ยวเราจะแปะ ลิงก์ไว้ให้นะน่าจะแปะลิงก์เป็นใต้ลิงก์โพสต์หรือไม่ก็ในแคปชั่น
ใช่ๆๆๆ
ของ EP นี้แหละครับลองกดเข้าไปได้ดูลองกดเข้าไปเล่นได้นะครับ ใช่ซึ่งจริงๆตัวเครื่องมือของ JobDB ตัวเนี้ยก็ถือว่าน่าสนใจนะตรงที่ว่านอกเหนือจากที่เราจะได้ดู range เรื่องของมาตรฐานเงินเดือนค่าเฉลี่ยอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเขายังทำให้เราเห็นภาพรวมด้วยนะว่าตำแหน่งในอุตสาหกรรม
อืม
ของงานที่เราเลือกเนี่ยมันมีระดับไหนบ้างใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะแบบพบว่าโอ้ยเราต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมากมายเลย
ใช่
เครื่องมือ JobDB เนี่ยมันมีการลากมาให้แบบแนะนำด้วยนะแนะนำเรื่องของตำแหน่งงานที่
ถูก
relate กับงานที่เราทำอยู่
อืม
ด้วยการให้สมัครงานใหม่
ใช่ๆ
<laughs> เสียมมากใช่เสียมมาก
คือปุ่ม CI เขาจะชัดแบบนี้ให้อันนี้ใครดูผ่านวิดีโอน่าจะเห็นภาพนี่เลย
อืม
สมัครงานใหม่เพื่อโอกาสที่ดีกว่าคืออันนี้คำแบบ
ใช่
แล้วเด่นนะ
ฉลาดมาก
คือน่ากดมากเลยเนี่ยดูปั๊บสีชมพูมาตรงนี้แหมอยากจะกดไปดูแล้วก็น่าจะขึ้นมาให้เราเห็นว่าเนี่ยมันมีงานอะไรบ้าง
ใช่ ใช่ใช่ อืม ใช่มีงานอะไรบ้างที่
ของที่ไหน
relate ตรงนั้น
ใช่ๆๆเราก็สามารถไปดูได้เพิ่มเติมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เนาะก็น่าสนใจซึ่งจริงๆตอนทำคอนเทนต์ตัวเนี้ยลงไปยอดปัจจุบันที่
โอ้
real time คนแชร์ไปประมาณ 8,000 8,200 แล้วมั้ง ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าจริงๆมันจะมีอีกตัวหนึ่งของ
ใช่
Work Venture ด้วยนะนี่ขอเอ่ยชื่อหน่อยเห็นคนมาคอมเมนต์แต่ว่าผมอะยังไม่เคยได้เปิดเข้าไปดูเนาะอะไรเงี้ย
อา
ของ Work Venture ว่าเป็นยังไงมันลึกกว่าหรือมันดีกว่าตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆอ่ะ มีคน mention ถึงองค์กรที่ชื่อว่า Glassdoor ด้วยซึ่งเป็นขององค์กรต่างประเทศที่เป็นแบรนด์ที่รวบรวมเรื่องเกี่ยวกับการทำงานซึ่ง Glassdoor ก็มีระบบในการเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องของฐานเงินเดือน
ใช่ๆ
salary guide อะไรเงี้ยไว้เหมือนกันนะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าโอ้ยพอเห็น JobDB ทำออกมาก็รู้สึกว่าเอ้ยโอ้โหไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีเรื่องของตัว tools แบบนี้มาให้เราดูด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะแล้วก็จริงๆแล้ว
อืม
เรื่องของเงินเดือนผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มันเคลือบแคลงใจใครหลายๆคนคือจะไปถาม HR จะไปถามเพื่อนเปรียบเทียบมันก็ มันก็กระไรอยู่อะไรเงี้ยก็ตอบยากอะไรเงี้ยใช่แล้วก็พอโพสต์คอนเทนต์นี้ไปบางคนมันกลายเป็นคอนเทนต์
ก็ตอบยาก ใช่
entertainment ไปเลยอ่ะหรือเป็นเพราะ CI 0.4 มันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าบางคนก็กล้าแคป ผ
มาให้ดู
ลที่ตัวเอง test แล้วก็มาแปะใต้คอมเมนต์เลยแล้วก็บอกโอ้ไม่รู้จะยังไงปวดใจเหลือเกิน <laughs> แบบต่ำกว่าค่ามาตรฐานหรืออะไรเงี้ยบางคนก็แท็กเพื่อนมาอะไรเงี้ยรู้สึกว่า
เออๆๆ
เว้ยเรื่องเงินเดือนมันเป็นเรื่อง mass แล้วก็เรื่อง sensitive ที่หลายคนอยากรู้ของตัวเองอ่ะเยอะอยู่พอสมควร
ใช่ๆแต่ต้องบอกว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ตรงกับทุกอย่างนะอันนี้ก็คือเขาเป็นข้อมูล
อืม ใช่ใช่ ไม่ได้เที่ยงตรงทุกอย่างขนาดนั้น
อาใช่มันเป็นข้อมูลจาก Data ที่คนมาเขาเรียกอะไรนายจ้างมากรอกใช่เปล่าเพื่อสกรีนดังนั้นมันก็จะมีต่ำและสูงกว่า
กรอก ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับอืม
นั่นแหละ อยู่ที่ว่า อยู่ที่ว่าเราได้แล้วเรารู้สึกยังไงแล้วกันต้องใช้คำนี้
ถูกต้องครับแล้วก็ที่สำคัญเลย
ใช่คือ อืม
จริงๆจะบอกนิดนึงหลายคนบอกว่าแบบโอ้โห
พูด
JobDB ซื้อ ออฟฟิศ 0.4 มาบอกไม่ได้ซื้อนะครับผมเป็นคน
ไม่ได้ซื้อ
เขาเรียกว่าอะไรดันทะลึ่งเอามาแบบเผยแพร่เอง
เออ ใช่ๆแต่เขาควรซื้อนะอันนี้ต้องบอกเขาก่อน
ถูกต้อง
ว่าถ้าขนาดนี้เนี่ยเขาควรซื้อแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
Engage ที่ได้เนี่ยคือเอาจริงๆนะ ยิง Ad ยังมันยังไม่เท่าเลยนะ
ยังไม่ถึงเลย
ใช่ไหมแล้วทุกวันนี้ยังมีคนแชร์อยู่นะคุณ
reach ไป 800,000 กว่าแล้ว ครับผม
ลงเมื่อไหร่วะลงไปตั้งแต่วัน
เมื่อ วันอาทิตย์ยัง active อยู่เลย
อาทิตย์นี่คือวันเราอัดกันบอกตรงเราอัดกันวันพุธกลางคืน
อืม พุธแล้ว อืมอืม
ซึ่งเนี่ยยังมีคนแชร์อยู่เลยนะครับแบบโอ้โฮ
ครับ
บอกเลยว่า
อืม
มันสะเทือนใจ
ครับผมสะเทือนใจตรงที่ไม่มีใครจ้างเนี่ยแหละ
ใช่ <chuckles> ใช่คือสะเทือนใจตรง
<laughs>
engage ดีๆลูกค้าไม่เข้าเออแต่นั่นแหละไม่ว่าอย่างงั้นคือยังไงก็ตามเรารู้สึกว่าถ้า
อืม ครับผม
เราดูตรงนี้เราน่าจะเห็นบางอย่างคือโอกาสในอุตสาหกรรม
ครับถูกต้อง
ใช่แล้วก็ความเชี่ยวชาญที่ต้อง พัฒนาตัวเองเนาะใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่
เราต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งเลยว่ะไม่ว่าจะอุตสาหกรรมไหนถ้าคุณเป็นคนเก่งคุณก็มีโอกาสมากกว่า
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ครับ
เราก็จะมีอำนาจต่อรองมากยิ่งขึ้นเนอะแล้วก็จริงๆแล้วหลายคนก็มีการประเมินมีการคำนวณเนอะในเรื่องของการอัตราการเติบโตในเรื่องของโดยเฉพาะฐานเงินเดือนอะไรเงี้ยอย่างเช่นบางคนก็
อืม
คือผมว่าก่อนที่จะเข้าไปทำที่ไหนเนาะอันนี้จากฟังจากที่เพื่อนเล่าเข้ามาเอ้ยเล่ามาให้ฟังแล้วบางคนก็โอ้เสียงดังเลยบางคนก็บอกว่าแบบจริงๆแล้วก็ต้องดูว่าองค์กรที่ในอุตสาหกรรมที่เราทำเนี่ยเขามีอัตราการเติบโตในการเพิ่มฐานเงินเดือนโดยเฉลี่ยต่อปีเท่าไหร่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย3%
ครับ
5% 7%หรือ 10%อะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ระดับ 10%ส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่เลเวลสูงนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบเลเวลแบบ
อืม
ต่ำๆกลางๆหน่อยเพราะว่าฐานมันไม่ได้เยอะมากอันเนี้ยโดยประสบการณ์ส่วนตัวผมก็เคยโดนขึ้นถึง 10%นะแต่ว่าตอนนั้นเงินเดือนแบบ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ขึ้น 10% รู้สึกว่าโอ้โหแบบ
อืม สุดยอด
สุดยอดเลยแต่จริงก็คือมันได้แค่ จ่ายค่าโทรศัพท์รายเดือนอะ อืม
ก็ยังดีซึ่งเป็นโปรที่ต่ำด้วยอะไรอย่างงี้นะอย่าไปพูดต่อแล้วกันเดี๋ยวจะยาวครับ
<chuckles> โคตรเศร้าเลย ใช่ๆๆๆจำได้แบบเมื่อสมัยแบบทำงานแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแล้วก็
ครับๆ
บางคนจะ move on ย้ายงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการคำนวณ gap เผื่อว่ามันต้องมี growth อัตราการเติบโตจากที่เดิมอะอย่างน้อยแบบ20-30%ก็ดี
อืม
อืมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ
แต่ว่าถ้าจะ mark up มากกว่านั้นก็คงคุณก็คงต้อง เป็นคนที่กึ่งๆไปสมัครแล้วเขาอยากซื้อตัวจริงๆอะอย่างที่บอกไปก็ต้องมีของไปแลกอะนะใช่ไหม
อืม
อืมนั่นแหละครับ
จริง โอ้
ใช่
สุดท้ายเราได้อะไรจากเรื่องนี้เราต้องบอกแบบนี้ว่าการที่เราจะต้องรู้เงินเดือนตัวเองมันแน่นอนนะมันคือสิ่งที่เราจะกำหนดอนาคตในการทำงาน สำคัญมากนะแล้วก็
ครับ สำคัญมาก
อีกมุมหนึ่งที่อยากแชร์ไว้คือถ้าวันนี้เราเงินเดือนน้อยเราใช้คำนี้นะน้อยน้อยกว่าความต้องการของเราเนี่ยมันมีโจทย์อยู่2โจทย์คือเราเก่งขึ้น
อืม
เพื่อที่จะได้เงินเดือนมากขึ้น
ครับ
หรือเราเอาเวลาว่างไปเป็น
อืม
side hustle คือทำงานอื่น ที่สร้างรายได้ให้กับเราก็ได้นะอย่าไปท้อแท้ใจว่าแบบอุ๊ยเชี่ยกูแม่งเงินเดือนน้อยแล้วกูพัฒนาไม่ทันแล้วถ้ามันมีอะไรที่เรามีความสามารถอื่น
ถูกต้อง ใช่
ที่มากกว่าการทำงานในวิชาชีพแล้วเราคิดว่ามันสร้างรายได้ได้เนี่ยก็อาจจะไปอยู่ในเส้นทางนั้นก็ได้ไม่ได้ผิดนะครับ
ๆอืม ครับ ถูกต้อง
อา
คือผมว่าแค่อาจจะปรับมุมมองใหม่ว่า ถ้าเรามีความสามารถเยอะอะ เราก็สามารถ เรียกเงินจาก ใครก็ได้ที่เราที่เขามีปัญหาอยู่แล้วเรามีความสามารถไป match กับเขาได้
ใช่ๆ
ไม่จำเป็นต้องเฉพาะแค่บริษัทแล้วผมรู้สึกว่ายุคนี้มันเป็นยุคแบบโอ้ย การเข้าถึงอะไรต่างๆมากมายมันดีมาก ถ้าเรามีมุม outstanding อะไรบางอย่างที่มันไป match กับ คนที่กำลังมีปัญหาอยู่แล้วก็อยากหา solution แล้วเราไปให้เขาได้มันก็สามารถที่จะ สร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับจริงๆเรื่องของเงินเดือนผมเองก็เป็นคนเคยเป็นคนฐานเงินเดือนต่ำมาก่อนเนาะแล้วก็จริงๆแล้วก็มองย้อนกลับไปอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ไม่ได้มีกลยุทธ์อะไรหรอกแต่ว่าเราแค่รู้สึกเลยว่า
ครับ
สิ่งที่จะทำให้มัน upper ได้นะทั้งเรื่องของแบบเงินเดือนในอนาคตกับรายได้เสริมในปัจจุบันมันคือการ เขาเรียก การใช้เวลานอกเหนือเวลางานเราหมดไปกับอะไรต่างหากอะไรเงี้ยจริงๆต้องบอกดอกจันนิดนึงคือช่วงนั้นน่ะอาจจะภาระในชีวิตอาจจะไม่ได้เยอะ เท่าวันนี้
ครับ
มันก็เลย มีช่วงเวลามีอะไรเงี้ยคอยไปแบบ
อืม
หาอะไรมาเติมอะไรเงี้ยแล้วก็ สร้างรายได้ทางอื่น เพิ่มมากขึ้น
อา
อืม
งั้นสิ่งที่โอมพูดมาสรุปอีกนิดหนึ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนฟังก็คือว่า ถ้าวันนี้คุณเงินเดือนน้อยแล้วคุณยังพอมีเวลา แปลว่าคุณยังมีโอกาสสร้าง
ครับ
skill นะ งั้นอย่าน้อยใจอย่าท้อแท้ไปว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เงินเดือนน้อยกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยถ้าคุณยังมีเวลาแปลว่าคุณมีโอกาสสร้าง
ใช่
skill ไม่ว่าจะ skill ความเก่งในงานที่ทำให้เงินเดือนมากขึ้นหรือว่า skill อื่นที่จะสร้างรายได้เพิ่มคุณยังมีเวลาอยู่แล้วก็สำคัญน้องๆจบใหม่หรือว่าน้องๆที่เพิ่งทำงาน
ครับ
อันเนี้ยมันเป็นการกำหนดทิศทางชีวิตที่ต้องคิดไว้ล่วงหน้าเหมือนกัน
อืม
อืม
ใช่ๆจริงอืมจริงๆผมว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกแต่ก่อนผมใช้วิธีการลอกเลย
ใช่ไหม ครับ อา หมายถึงลอกคนข้างๆไม่ใช่ลอกคน
อืม <chuckles>
ที่เป็นตัวอย่างสิวะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังในหลายๆ
อืม
EP ก่อนอะเนอะคือ
ครับ
ตอนสมัยเราทำงานแรกๆเรามักจะตั้งคำถามว่าคนคนนี้ทำไมถึงเป็นหัวหน้าเรา อะไรเงี้ยหรือเราจะตั้งคำถามว่าทำไมคนคนนี้ถึงรายได้เยอะจัง
อืม ครับ
เราก็แค่ลองไปแคร็กไปลอกเขาอะไรเงี้ยสรุปเขาขายยาอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปขายตามนะอะไรเงี้ยจบ
ครับ จบ <chuckles> เออคือมันอาจต้องหาหนทางว่าทำไมเขาถึงสำเร็จแล้วเราก็มองว่ามันเรามีทางไปได้ไหม
<laughs> ใช่ใช่ก็ผม
อาประมาณนั้น
ก็ผมว่าใช้วิธีแบบ copycat เอาก็ได้แต่ว่าพอมันจะออกมาเป็น แมวก็ทำให้มันเป็นแมวฉบับของเรา ไป
จริง จริงจริง
ผมว่านี่เป็นวิธี shortcut ที่ต้องมาเอามา apply เอา ใช่ผมว่ามันจะลดทอนในเรื่องการเสียเวลาในการที่จะไป
อืม
โยนหินถามทางด้วยตัวเองอะไรไม่งั้นเราก็เสียต้นทุนเวลาไปเรื่อยๆก็ลองดูนะครับ
จริง แนะนำให้ลองแล้วก็แนะนำให้ ทำความเข้าใจตัวเอง สำคัญมากเงินเดือนไม่เท่าไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความต้องการของเราด้วยสิ่งที่เราจำเป็นด้วยแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากพูดจริงๆคือชีวิตอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องมีเงินเดือนเยอะอย่างเดียวก็ได้
ครับผม ใช่ อืม เฮ้ยถูกต้อง
เออโอ้โฮแต่เดี๋ยวมันจะยาวไปเอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อน
เออ
<chuckles> เดี๋
ใช่
ยวลากยาวไปแต่ว่าให้เห็นภาพว่ามันไม่ใช่คำตอบทุกอย่างนะครับ
ครับผม
เออนั่นแหละครับฝากไว้ครับ
ครับผมก็
อาสุดท้ายทิ้งท้าย
ฝากไว้ด้วย
ครับผม
ใช่ครับอ่ะ
อา ครับ
ก็
อืม
จริงๆฝากไว้อันสุดท้ายเนอะก็ช่วงเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะเราก็รู้อยู่เนอะคือตอนที่อัดอยู่เนี่ยภาวะเงินเฟ้อแบบโอ้โหข้าวของแบบ แพงมากเลยเนอะ
ครับ
ก็เชียร์นะครับใครที่รู้สึกว่ากำลังอยากที่จะ upskill reskill ก็เติมซะเนอะแล้วก็พยายามหาช่องทางอื่นๆที่จะมาแบบสร้างรายได้นะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้เนอะเงินเฟ้อคือแต่ก่อนเรามีเงิน100ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ชามนึงเดี๋ยวนี้ เราอาจจะซื้อได้ไม่เต็มชามแล้วอะไรเงี้ยมูลค่ามันลดลงก็
อืมๆ เศร้า
เศร้าเลย <laughs> จะเคยได้ลูกชิ้นอยู่สามลูกอาจจะแบบไม่ได้เลยมีแต่เส้นกับหมูอะไรเงี้ย
จริง
ก็อย่างที่พี่หนอมบอกนะก็พยายาม หาช่องทางในการสร้างรายได้หลายๆทางไว้ก็จะดีมากๆเลยนะครับก็
ครับ
เป็นกำลังใจให้แล้วก็เดี๋ยวนี้เรื่องของพวก side hustle แบบมีทั้งหนังสือมีทั้งเว็บไซต์อะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับก็ลองไป
อืม
ศึกษากันได้นะซึ่งจริงๆของ Live Rich ของพี่หนุ่มก็มีในหนังสือชื่อ Side Hustle
ใช่ใช่ๆใช่ลองฟังลองอ่านดูอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งเล่มที่เป็นแนะนำแนวทางแล้วก็อีกเล่มหนึ่งเป็นตัวอย่าง
ใช่ป่ะ อาชีพร้อยไอเดียร้อยอะไรสักอย่าง
ใช่ตัวอย่างอาชีพหรือว่าเขาหรือฟังพอดแคสต์ของ Chris Guillebeau ก็ได้ครับมันจะเป็นเนี่ยแหละ Side Hustle เลยพอดแคสต์ก็สามารถ
ใช่ครับ ครับผม
ฟังเพิ่มเติมได้ครับ
ครับเป็นนักเขียนนะแนวแบบคนชาวอเมริกันนะ
อืม ใช่ๆโอเคโอเคอยู่ใช่ๆ
คริสกิลโบใช่ครับผม
Guillebeau เออนั่นแหละประมาณนั้นฟังยากนิดหนึ่งนะพี่ว่าเป็นคนที่พูดจารัวชิบหายเลยแต่ว่าเออก็ดี
ครับ
มันช่วยให้เห็นโอกาสหรือการทำงานการทำเงินของหลายประเทศแล้วก็มันทำให้รู้อย่างหนึ่งว่าเชี่ยประเทศอื่นนี่แม่งมีโอกาสการทำมาหากินเยอะมาก
ครับผม อืม
เออแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นการนินทาประเทศเราเกินไปเอาเป็นประมาณนี้ก่อนโอเคครับเดี๋ยวยาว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 โอเคอ่ะ
ครับ ไม่ทันละไม่ทันละอืม โอเค
นั่นแหละฝากไว้ฮะสำหรับทุกคนก็ติดตามพวกเราฮะ
ครับ
ออฟฟิศ 0.4 นะครับถ้าฟังพอดแคสต์แน่นอนนะครับทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ครับไม่ว่าจะเป็น Apple Google นะฮะ Spotify SoundCloud หรืออะไรก็ตามนะครับติดตามมาได้เลยฮะ search คำว่า Office 0.4 นะอยู่ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ครับแล้วก็ถ้าดูผ่านวิดีโอครับอยากดูเป็นวิดีโอเห็นพวกหน้าพวกเราพูดคุยกันแบบสดๆก็ดูได้ที่
อืม
YouTube Office 0.4 เช่นเดียวกันครับ
ใช่ครับก็ช่วยมากด subscribe หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานะใช่ครับแล้วก็สามารถติดตามคอนเทนต์นะครับได้ที่ทางเพจ
ใช่เลย ครับผม
Office 0.4 นะครับก็จะมีทั้ง quote สนุกๆตอนเช้าแล้วก็บทความตอนเย็นนะครับแล้วก็ทาง
อืม
Twitter ด้วยนะครับฝากติดตามกด เขาเรียกอะไร follow ด้วยนะครับ Office 0.4 Podcast นะครับทาง
ครับ
Twitter นะครับฝากไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อีกนิดนึงนะครับก็จริงๆใครที่ใช้พวกLINE อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับก็คอนเทนต์ Office 0.4 จะขึ้น LINE ด้วยนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อา ได้ดูได้เลยนะครับครับผมจัดไปโอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่
ครับ ครับ
ใน EP ต่อไปครับเราสองคนลาไปก่อน
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
Office 0.4.
ครับ